สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน รีบมาถ่ายภาพเพราะอะไร ฝนมาแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเลย แต่ฝนกำลังมา บรรยากาศดีดี ฝนมาแล้วจ้าทุกคน เอาบรรยากาศมาฝาก แต่ว่าต้องรีบกลับบ้าน ฝนมา ที่แรกก็อยู่บ้านนั่นแหละ แต่ว่ามาเห็น โอ้โห ฝนมาแล้วค่ะ น่ากลัวเนาะ สีฟ้านี่น่ากลัวมากเลย <coughs> จะให้ดูแต่ข้างบนเด้ เพราะอยากให้ดูไอ้นี่เด้อ ฝ้า อยากให้ดูฝ้า ดูฝ้าประมาณนี้เลยค่ะ อาจจะตกจากที่อื่นนี่แหละ ได้เสียงฟ้าร้องเนี่ย ตกที่อื่น เข้าไปบ้านดีกว่าเนาะ <laughs> ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัย เข้าไปบ้านดีกว่าเนาะ นู่นน่ะดูที่ ไปบ้านดีกว่า แค่นี้ก่อนนะคะ